ศาลาต้าหลี่ เดินไปอย่าช้า เฮ้ใจเย็นข้ามีค่ามาก ฝ่าบาทยอมรับเถอะมันจะดีต่อตัวท่านเอง หากเครื่องมือทรมานเหล่านี้ถูกใช้แม้แต่เทพยังทนไม่ได้ เจ้าหน้าที่ศาลาต้าหลี่ชิงหมานจง ข้าขอถามเจ้าอีกครั้งเจ้าจะยอมรับความผิดของเจ้าที่แอบเข้าไปในพระราชวังเฟิงหยางฆ่าสาวใช้ไคหยุนและข่มขืนเจ้าหญิงฉางเล่อมีพยานและหลักฐานทางกายภาพหรือไม่ แน่นอนว่าข้าไม่ยอมรับเป็นราชินีที่ใส่ร้ายข้าฉางเล่อเป็นน้องสาวของข้าไม่มีเหตุผลและเป็นไปไม่ได้สำหรับข้าที่จะทำสิ่งนั้น ในเมื่อเจ้าไม่ยอมรับสารภาพก็อย่าหาว่าข้าใช้ความรุนแรง ดูสิว่าสิ่งนี้จะทำให้เจ้าสารภาพได้หรือไม่ เจ้ากล้าแตะต้องข้างั้นเหรอรอให้ข้าออกไปข้างนอกข้าจะฆ่าพวกเจ้าทุกคน ตอนนี้เจ้าเป็นนักโทษและไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ ไม่สำคัญว่าประสบความสำเร็จทางการทหารแค่ไหนเจ้าก็แค่ชายผู้สูงศักดิ์ในพระราชวังแต่ไม่ใช่ที่นี่ ไอ้สารเลว ตาของข้ากระตุกอยู่ตลอดทั้งคืนและเขายังไม่กลับมาเลยมีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรือ เอ๊ะ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับลุยเกอ แค่นี้ก็เจ็บแล้วงั้นเหรอเป็นลมไปแล้วสินะ หัวหน้าฝ่าบาททรงถูกเลี้ยงมาอย่างดีตั้งแต่เขายังเป็นเด็กพระองค์จะทรงทนได้อย่างไรกัน ข้าแนะนำให้เฆี่ยนตีสองสามครั้งในวันพรุ่งนี้หลังจากที่พระองค์ตื่นขึ้นเขาจะรู้สึกเจ็บหน่อย ลากเขากลับเข้าคุกและดำเนินการต่อในวันพรุ่งนี้ ทุกคนไปแล้วงั้นเหรอ เอ๊ะอย่างที่คิดไว้ไม่มีรอยแผลเลย ตุ๊กตาหยกที่ได้มาใช้งานได้จริง เมื่อไม่กี่วันก่อน เจ้ารู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับเจ้าชีวิตเต็มไปด้วยหลุมพรางและเจ้าถูกใส่ร้ายอยู่เสมอใช่หรือไม่ ขอรับท่านอาจารย์ นั่นเป็นเพราะพรที่สะสมไว้ในอดีตได้หมดลงแล้ว พรของบุคคลถูกกำหนดไว้เช่นเดียวกับเงินหากใช้ไปแต่ไม่ได้เงินมามันจะหมดลงและภัยพิบัติจะเกิดขึ้น พอเจ้าเพียงแต่ปลูกฝังปัญญาแต่ไม่ใช่พรในอดีตทุกครั้งที่เจ้าไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตและดึงดูดความสนใจจากผู้คนนับพัน โชคชะตาของเจ้าจะไม่สามารถต้านพรที่มาถึงเจ้าได้เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการลงโทษจากสวรรค์และภัยพิบัติจากฟ้า เจ้ามันก็แค่เศษขยะข้าเกรงว่าชีวิตนี้เจ้าจะหันกลับไม่ได้ ถ้าท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วย หยกขาวรูปแกะสลักหยกการคำนวณเวทมนต์อมตะทางการแพทย์ ข้ามีวิธีหลีกเลี่ยงอันตรายเจ้าพบหยกขาวชิ้นหนึ่งที่มีความยาวสามนิ้วและกว้างสองนิ้วข้าจะแกะสลักตุ๊กตาหยกที่มีรูปร่างเหมือนเจ้าและดวงชะตาของเจ้าหากใช้เทคนิคลับมันสามารถรับมือกับภัยพิบัติให้เจ้าได้ ถ้าไม่ได้ผลข้าจะคืนเงินให้เจ้าและให้เจ้าอีกห้าสิบตำลึง ตอนนั้นข้าคงโดนฟ้าผ่าตายแน่ท่านต้องการให้ข้าส่งข้อความถึงท่านในความฝันไหมล่ะ ฝ่าบาทนอกจากจะเชื่อใจข้าแล้วเจ้ายังเชื่อใจใครได้อีกบ้างล่ะ เจ้าและลูกศิษย์หญิงสองคนของข้าถูกกำหนดได้เป็นสามีภรรยากันข้ากลัวว่าเมื่อสายฟ้าฟาดข้าจะทำร้ายพวกเขามากกว่าจนข้าเต็มใจที่จะช่วยเจ้า ท่านอาจารย์ในเมื่อท่านประทานของล้ำค่าให้แก่ข้าข้าก็เชื่อในตัวท่านและข้าจะสะสมเจ้าธรรมและทำความดีต่อไป แม้ว่าข้าจะมีตุ๊กตาหยกเพื่อป้องกันภัยพิบัติแต่เสี่ยวไปก็ไม่ได้รับการติดต่อจากเขาตั้งแต่เมื่อคืนนั้นดังนั้นอย่าให้เกิดอะไรขึ้นเลย เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับข้างั้นเหรอ นี่คือผ้าเช็ดหน้าของเสี่ยววานใช่ไหมเป็นไปได้ไหมที่เสี่ยววานพาข้าออกจากที่นั่น เสี่ยววานข้ารู้ว่าแม้เจ้าจะแต่งงานกับไปลี่ซานแต่เจ้ายังมีข้าอยู่ในใจ ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่ใจเรื่องนั้นมากนักมาคิดหาทางช่วยฝ่าบาทกันก่อน หลังจากที่ข้าได้รับการช่วยเหลือในวันนั้นข้าไปที่พระราชวังฟูซางเพื่อดูว่ามีเบาะแสใดๆหรือไม่ แต่ระหว่างทางข้าเห็นขันทีบางคนเอาก้อนหินมัดร่างของสาวใช้ในวังสองคนแล้วหย่อนลงในสระน้ำหากพิจารณาสาวใช้ในวังทั้งสองคนให้ดีเห็นได้ชัดว่าพวกเขาคือคนที่อยู่ในงานเลี้ยงเมื่อวันก่อนพวกเขาอาจจะรู้ว่าใครวางยาเราแต่ถูกราชินีปิดปาก ผู้บัญชาการค่ายตู่เว่ยซื่อตู่จิน เมื่อสาวใช้ประจำวังที่วางยาเสียชีวิตเราก็ทำได้เพียงขอเบาะแสจากพวกพ้องราชินีเท่านั้น เค้กซินเจ้ารู้ไหมว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบในการบริหารยาและจัดการกับผลที่ตามมา ท่านกองซนได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยน้องสาวของข้าถูกราชินีจับตัวไปน้องสาวของข้าอยู่ในมือของนางหากข้าไม่ได้เป็นสายลับข้าคงโดนขันทีดีฆ่าตายแน่ ถ้าเจ้าพูดความจริงข้าจะช่วยน้องสาวของเจ้าและพาเจ้าออกจากเมือง